ในความเชื่อไทยโบราณกุมารทองคือวิญญาณเด็กที่ถูกเลี้ยงดูไว้ในรูปแบบของเครื่องรางของขลัง หรือจิตวิญญาณเดิมทีมาจากคติว่าหากเด็กตายท้องกลม หรือตายในท้องแม่จะมีพลังพิเศษ ในบางตำราอาถรรพ์เช่นของขุนแผนในวรรณคดี เมื่อผู้หญิงตายทั้งกลมให้นำศพมาผ่าเอาทารกออกมา แล้วนำไปเผาไฟกลางคืนด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์ และนำกระดูกหรือเถ้าถ่านมาปลุกเสกจากนั้นจะกลายเป็นกุมารทองเป็นวิญญาณเด็กที่จงรักดี ต่อเจ้าของช่วยเตือนภัยเฝ้าบ้านบางคนเชื่อว่าช่วยให้ค้าขายดี แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีไม่ให้ของที่ชอบลืมไหว้กุมารอาจกลายเป็นผีเฮี้ยนแทนมีคนหนึ่งซื้อตู้ไม้เก่ามาจากบ้านร้างแล้วเอากลับมาวางในบ้านหลังจากนั้น ก็เริ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะตอนกลางคืนเสียงวิ่งตึงตังตอนแรกคิดว่า เป็นเสียงงอจากบ้านข้างแต่ลูกสาวในบ้านเริ่มพูดกับเพื่อนที่ไม่มีใครเห็นแม่เริ่มแปลกใจถามลูกว่า เพื่อนชื่ออะไรลูกบอกว่า ชื่อกุมารเขาอยู่ในตู้เขาเหงาเขาชอบ ของหวานคืนนั้นแม่ฝันเห็นเด็กชายหน้าซีดยืนยิ้มอยู่ปลายเตียง ตื่นเช้ามาเห็นขนมที่วางไว้หายไปจากโต๊ะทั้งบ้านไม่มีใครกิน จากนั้นเธอก็พาไปทำบุญใหญ่ปล่อยกุมารให้ไปเกิด